จะมีปัจจัยสองปัจจัยด้วยกันนะครับหนึ่งคือปัจจัยด้านบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมหรือว่าภาวะความเสียสมดุลของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ด้วยนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับในเรื่องของสภาวะแวดล้อมภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้รับยาฆ่าเชื้อโดยที่ไม่ได้จำเป็นนะครับหรือว่าอาหารการกินนะครับก็รวมถึงการที่มีท้องเสียบ่อยๆก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดภาวะลำไส้แปรปรวนได้ถึง หกถึงเจ็ด เท่าเลยนะครับ สวัสดีครับผมนายแพทย์จิรวิทย์ ฉันชัยรุ่งเจริญนะครับแพทย์อายุรกรรมระบบทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลสินแพทย์เสรีครับผม โรคลำไส้แปรปรวนนะครับก็คือภาวะที่มีการทำงานผิดปกตินะครับของลำไส้นะครับโดยจะมีอาการเด่นก็คือเรื่องของการปวดท้องนะครับร่วมกับมีเรื่องของความผิดปกติในเรื่องของความถี่ของตัวอุจจาระแล้วก็ลักษณะของอุจจาระครับ จะมีปัจจัยสองปัจจัยด้วยกันนะครับหนึ่งคือปัจจัยด้านบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมหรือว่าภาวะความเสียสมดุลของจุลินทรีย์ที่ดีในลำไส้ด้วยนะครับแล้วก็อันที่สองนะครับในเรื่องของสภาวะแวดล้อมภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการได้รับยาฆ่าเชื้อโดยที่ไม่ได้จำเป็นนะครับหรือว่าอาหารการกินนะครับเช่นอาหารฝั่งตะวันตกได้แก่เนื้อนะครับหรือว่ากลุ่มที่มีน้ำตาลเยอะนั่นเองนะครับก็รวมถึงการที่มีท้องเสียบ่อยๆก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดภาวะลำไส้แปรปรวนได้ถึง หกถึงเจ็ด เท่าเลยนะครับ ครับโรคของภาวะลำไส้แปรปรวนนะครับการปล่อยไว้นานเนี่ยอาจจะมีเรื่องของรบกวนชีวิตประจำวันนะครับผมซึ่งไม่ได้มีผลในการเกิดเรื่องของโรคร้ายได้แก่มะเร็งในอนาคตนะครับ ครับผมในการวินิจฉัยนะครับก็จะใช้ในเรื่องของตัวประวัติแล้วก็การตรวจร่างกายเป็นสำคัญนะครับข้อหนึ่งนะครับก็คือมีเรื่องของอาการปวดท้องนะครับซึ่งต้องเกิดภายในสามเดือนนะครับอันที่สองนะครับก็ต้องมีลักษณะของการถ่ายอุจจาระที่เปลี่ยนแปลงไปหนึ่งเลยก็คือต้องมีลักษณะของการปวดท้องที่สัมพันธ์กับการถ่ายนะครับสองคือมีลักษณะของความถี่สามมีเรื่องของลักษณะของอุจจาระที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับโดยมีสองในสามข้อนะครับผม อาการที่ต้องรีบมาพบแพทย์ก่อนนะครับผมขอสรุปเป็นเก้าข้อด้วยกันนะครับหนึ่งก็คือคนไข้มีอายุที่มากกว่าห้าสิบปีสองก็คือเพิ่งมีการเปลี่ยนแปลงของการถ่ายในช่วงนี้สามคือมีลักษณะของการถ่ายเป็นเลือดหรือว่ามีอาการถ่ายดำข้อสี่ตื่นมาถ่ายตอนกลางคืนห้านะครับก็คือมีอาการรุนแรงที่มากขึ้นหกก็คือมีน้ำหนักลดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะครับผมข้อเจ็ดนะครับมีประวัติโรคมะเร็งลำไส้ในครอบครัวนะครับข้อแปดนะครับคลำได้ก้อนในช่องท้องหรือว่าคลำได้ต่อมน้ำเหลืองแล้วข้อข้อสุดท้ายก็คือตรวจพบภาวะซีดจากการขาดธาตุเหล็กนะครับ ครับการรักษาภาวะลำไส้แปรปรวนนะครับผมก็จะขอแบ่งเป็นสองประเด็นก่อนนะครับหนึ่งก็คือการรักษาโดยการไม่ใช้ยาได้แก่การปรับเรื่องของการกินนะครับกินให้ตรงเวลาการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอทานอาหารกลุ่มที่ย่อยง่ายได้แก่ low FODMAP นะครับผมสุดท้ายเรื่องของการทานจุลินทรีย์ที่ดีนะครับหรือว่าโปรไบโอติกนั่นเองนะครับผมประเด็นที่สองเรื่องของการใช้ยานะครับก็จะขึ้นกับอาการของไข้เป็นหลักนะครับคนไข้ทั่วไปเขาก็จะมีอาการปวดท้องก็จะให้ยาเรื่องของการลดหวิดเกร็งช่องท้องนะครับส่วนการเปลี่ยนแปลงของการถ่ายก็ขึ้นกับแต่ละคนนะครับถ้าเกิดมีอาการของท้องผูกก็จะให้ยาระบายนะครับแต่ถ้าเกิดมีเรื่องของการท้องเสียก็จะให้ยาต้านเรื่องของการท้องเสียนั่นเองนะครับผม